ทุกคนครับคลิปนี้ซิปฝั่งตรงข้ามโคตรปั่นเลยนะครับผมก็คือว่าซิปมัน warp ปั่นประสาททีมผมนะครับผมแล้ว step ที่มันเล่นก็คือ step เล่นแบบกวนๆนะครับผมก็คือเข้ามาก็เหมือนจะเข้าหรือไม่เข้านี่นะครับผมคือช็อตนี้นะครับผมมันอม creep มาแล้วก็จะพุ่งเข้ามายัดป้อมผมนะครับผมรอดูเลยนะครับผม นั่นนะครับผม แล้วซิปมันก็อมช่วยจังหวะเพื่อนได้ดีมากเลยนะขนาดผมตีมันมันก็ยังมี warp กระตุกนะครับผม มันเล่นแบบโอ้โหโคตรเยาะเย้ยนะครับผมมัน flicker ไปแล้วมันก็ warp ใส่ผมอีกรอบก็คือมันเล่นแบบโอ้โหโคตรชิวนะครับผมมันกลิ้ง creep มาแล้วมันก็ flicker หนีออกไปเพื่ออะไรก็ไม่รู้โอ้โหแต่รอบนี้รู้แน่นอนนะครับผมเพราะว่ามันอม creep เข้าป้อมใหญ่นะครับผมช็อตนี้ผมโคตรลุ้นใจจะขาดนะครับผมฟอร์เรนก็ลำยับมันนะผมแล้วโตโร่ก็พยายามกัน creep ที่จะเข้ามาตีป้อมนะครับผมดอทมาก็พยายามตีฝั่งตรงข้ามเอ้ยตีผมทีมผมเนี่ยผมพูดมั่วไปแล้วตอนนี้ป้อมก็เกือบแตกนะครับผมแต่ยังโชคดีที่เกิดเพื่อนสามารถกันได้นะครับผมทุกคนเห็น creep ใหญ่ไหมครับผมที่ผมคิดก็คือมันมีไอตัวหนึ่งนะครับผมที่มันชอบ warp ใส่ผมแล้วก็ warp ใส่ทีมผมนะครับผมผมคิดว่ามันต้องเล่นอะไรพิเรนแน่เลยนะครับผมนั่นไงกูว่าละโอ้โห warp ใส่ไม่พอเฮ้ยมันยังจะพากองทัพ creep ยักษ์มาใส่ผมอีกนะครับผมโอ้โหทุกคนมันมาแล้วนะครับผมผมคงไม่มีอะไรจะเสียแล้วครับผมผมก็ต้อง ulti flicker ยัดเข้าไปเลย กูจะจดจำมึงไว้ไอ้ซิปแม่มกวนสนจัด